สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินน้ำพริกถั่วเน่านะจ๊ะนี่ น้ำพริกถั่วเน่าเห็นกันหรือเปล่า <laughs> มีวิธีเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ จินถ่ายเสร็จวิธีทำแล้วบัดนี้ไปจับกล้องมันก็เลยปิดไปเลย มันก็เลยแบบว่าได้อีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มากินกันเลยจ้า แต่ว่าก่อนกิน จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มากินกันเลยจ้ะ กินกับข้าวเหนียวนี่แหละ นี่ข้าวเหนียว น้ำพริกถั่วเน่า แล้วก็มีหน่อไม้อ่อนๆเลยจ้ะนี่ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง จินสั่งมา แล้วก็มียอดบักกอกนี่ ยอดบักกอกซื้อมามันก็สิเหี่ยวละ กวางตุ้ง แล้วก็มีใบบัวบกงามๆเลยจ้ะนี่ อุ้ย งามๆเลย มากินนำกันได้จ้ะ มาเลย หน่อไม้ หน่อไม้อ่อนๆเลยแม่จ้ะนี่แม่ โอ้ หน่อไม้อ่อนๆเลย นี่กินกับหน่อไม้ต้ม ปาด จำเบะ จำเบะเลยจ้า <laughs> เอาข้าวเหนียวไว้นี่เนาะ มันคล้ายๆป่นปลาบ้านเฮา แต่มันใส่ถั่วเน่าเนาะจ้ะ มันขาวไปเบิดเลยบ่จ้ะนี่กล้อง น้ำพริกมันก็ขาวอยู่แล้วเนาะ นี่น้ำพริกถั่วเน่า นี่ อร่อย อร่อยจ้า ใส่เนื้อปลามันก็แซ่บ อันนี้ใบมะกอก ใบมะกอก กินกับหน่อไม้ นี่เลย กินกับหน่อไม้ก็แซ่บ ผักนอกเนาะ ใบบัวบก มันก็จะเข้ากันดีๆเด้อพี่น้อง มีเนื้อปลาทู ยอดมะกอก เจ็ดยอดจ้ะ จินซื้อมาแต่วันอาทิตย์ ที่จริงจินสิกินมันในคลิปเดียวกัน บัดนี้มัน จินมือโดน มือจินไปโดนปุ่ม มันก็เลยแบบจบคลิปไปเลย ก็เลยมากินอยู่ในอีกคลิปหนึ่ง หน่อไม้อ่อนๆ เลย คุยเอาเลย <laughs> มันสิหอมถั่วลิสงแล้วก็มันถั่วลิสงแล้วก็หอมถั่วเน่า ถั่วลิสงก็หอม หอมๆ มันๆ นะจ้าเนี่ย มื้อนี้กินอยู่ในห้อง เปลี่ยนหม่องใหม่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย ใบบักกอกก็แซ่บ ต้นหอมผักชีใส่นำเด้อ น้ำพริกกับน้ำพริกอันนี้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้จินบ่มี ใส่ผักชีไปเรื่อย ใบบัวบกนี่มันเข้ากันดีๆ จ้ะเนี่ย <laughs> คำใหญ่ๆ เลย แซ่บจ้า หอมๆ มันๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถั่วเน่าอ่ะสั่งได้ในเพจหญิงบางบอนจ้ะ ชื่อเพจว่าหญิงบางบอนอ่ะ เขาจะไลฟ์สดขายของไทยใหญ่นะจ๊ะเนาะ เข้าไปสั่งได้เลยจ้ะ ผักกรอบกรอบเนี่ย กรอบๆเลย กรุบๆเลย กินมากินมา มันกรอบๆ อย่างนี้เลย อื้อหือ ห้านิ้วเลยทีนี้ มันแซ่บมาก มันแซ่บ มันมัน มันหอม อีกจักคำสิ มันกรอบ มันกรุบกรุบกรอบกรอบกรอบกรุบกรุบ เอาลงมาข้างล่างแล้วพี่น้อง กินแล้วอยากสิซดเลย โอ้ย แซ่บมากพี่น้อง ผักก็อวบๆ ออบๆ กรอบๆ อวบๆ เลย <laughs> บอกบ่ออกเลย บอกบ่ถูกเลย แซ่บหลาย สำหรับคลิปน้ำพริกถั่วเน่าใบบัวบกแซ่บๆ เลย ใบบัวบกอีหยังกะฮู้แบบนี้พี่น้อง กรอบๆ เลย หน่อไม้ต้ม กวางตุ้ง ยอดบักกอกนะจ๊ะเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะจ๊ะ แซ่บมากเลยมื้อนี้ จั่งใดกะจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาแซ่บมานัวนำกัน แซ่บๆ นัวๆ เด้อจ้า จินสิพาแซบเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ